มันจะออกจากบักละ
ตัวเองแม็กเขามี60แม็กกับตัวเอง
เฮ้ยตัวเองจริงเดี๋ยวตัวเองแชร์แม็กกับตัวเอง
อย่าเลยเฮียแค่นี้นัดปะ
เฮ้ยตัวเองตัวเองตัวเองนิด
เอาตกชิบหาย
เออ
ตัวเอง
ยิงนัดเดียวแม่งไม่ กูอยากจะเอาตัวที่อีกรหัสหนึ่งมายิงแม่งหายเลย แต่ต้องมี
ส่งเทียนไปแล้วนะเสร็จแล้วมาแล้วกัน
ไอ้มนไปเอาบูม 4G มาดิมน
ตัวเองชิบหายแล้วเขาดิ้นไม่ได้ตัวเอง
ตัวเอง
มีกระเป๋าครับ
ตัวเองมีกระเป๋ารหัสไหมตัวเอง
เซราวิวมันมีตรงต้นไม้บักอะมีกระเป๋าอาริสของคุณ
ดิเลยเร็วคุณเจมาดิเร็วเร็วเลย
โอ้โห
ต้นพักต้นไหนครับ
ของแม่งตืม
เนี่ยตอน
ไงคุณเจไง
ไหนพี่เบนวะ
ไงตัวเองเรามาเป็นคู่
ได้ชิบหาย
ตัวเอง
ตัวเองเป็นไงตัวเอง
นี่ไง ลองเอ้ย นี่ไงแพนเอ็กซิส